อุ้ย นิ้วบ่หดจักเทื่อนะ อุ้ย หดอีก หดอีก หด เดออกไปไกลๆ เอามือออกไปไกลๆ เออ เทอยู่ เบิดไปน้ำ เอาคือเก่งแท้ล่ะ เอาน้ำใส่ติ น้ำใส่ อุ้ย อะ ยกไกลๆ ยกไกลๆ อุ้ย อุ้ย ยาย ข้าวหอมหดน้ำต้นไม้เด้อ อุ้ย อุ้ย หดบักเขือ หดบักเขือ ใช่บักเขือ มันต้นบักพริกตัวนั้น เออ บักพริก เอ้ย เก่งจังวะ น้ำเบิดไปน้ำ อุ้ย เก่ง ไง ไง หลับตา หลับตา ไง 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 หลับตา หลับตา ข้าวหอมรดน้ำต้นไม้เหรอ ข้าวหอมรดน้ำต้นไม้เหรอจ๊ะ น้ำเบิดแล้วติ เบิดไปไหน คนไปหาหดนั่นไป หดผักกันสะระแหน่ให้แน่ไป ดำออก ดำออก นี่ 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 บ่ทันเปียกอยู่นี่ เอาหาหดให้มันถืกแน่ บ่ทันเบิด นั่นยังเต็มอยู่ ใจเย็น ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น มา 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 เปียกแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้ว เอาน้ำ อุ้ย เก่งแท้ล่ะ มาตักเองกันนะ ตักน้ำเองกันนะ ตักเองมา นี่ อุ้ย ตักน้ำเองกับเป็น มันพอตักให้เด้
แม่หดทางนี่
นี่ ย่ำหมุนไปหัดหดลงไป นี่ นี่ ย่ำมันสิแม่หอมเบิ่ง ย่ำเท หอมเทสิ เออ นั่น ไป ถือไป เทคืออีพ่อสอนมาหัน เออ เดกไปสิ เดกไปสิ เดกไป เออ น่ะ มันเปียกๆ หดเบิดเลย เดกไป เออ นั่นละ บ่ทันเบิดอยู่นั่น แข้งไว้ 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 มันก็สิค่อยไหลลง น่ะ เห็นบ่ อุ้ย เก่งแท้วะ อุ้ย เอาไป พุ้นไปหาหดพุ้น หดพุ้น ป่าหญ้าพุ้นไป เดออกไป เดออกไป เออ อุ้ย หดเก่งแต่ว่า อุ้ย ข้าวหอมเจ้าหดน้ำต้นไม้ซอยอีตาติ อุ้ย เก่งแต่ว่า ก็ล่ะ เบิดละที่มา ยามนั้นจับดี บ่ยามเท เทจั่งซี้ ยามเทจั่งซี้ ไป เทไว้ เทคืออีพ่อสอนมาหั่น เออ บ่ทันเบิดเด้น่ะ เทเบิดเลย เห็นบ่มีน้ำเลยจั่งมา